ว่ามันจะรามไปเรื่อยๆหรือเปล่านะครับ
มารอแม่ขึ้นศาลบัตรเครดิต
โอ้ เอาแล้วเว้ย
สวัสดีครับ
เอาแล้วเว้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อ เฮ้ยไม่หยุดนะ
ห้องเลย
แต่ก็ระเบิดไปเยอะอยู่นะครับแต่ตรงนี้หายเลยนะครับ
<laughs> วันนี้นะครับก็จะมา
แล้วก็จะมี gravel ด้วยนั่นเองเนาะ
ประนอมหนี้นะครับ เกี่ยวกับบัตรเครดิตนะครับ
เดี๋ยวจำไว้ว่าประตูมิติอยู่ตรงนั้นนะครับ
ซึ่ง ได้ เมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งได้
ใช่
รับโทรศัพท์นะครับ
ปึ๊บปึ๊บ
จาก บริษัทน่าจะบริษัทเร่งหนี้อะไรทุกอย่างนะครับ
ก็วิวก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ
แล้วก็
นี่อะไรดำๆวะ
อ้างว่านะครับว่าเราเนี่ยโดนหมายเรียก
วิ่งนะเนี่ยสีดำด้วยนะฮะ โอเคเราจะพุ่งกลับเข้าไปครับผม
แล้วนะครับ
พุ่งอย่างนี้ได้ปะเฮ้ยจะเอ้ยกลับมาเฮ้ย
เราโดนหมาย เฮ้ย ศาลเนี่ยเรียกไปตัดสินแล้ว
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
แต่ว่าเราไม่ยอมไปนะครับแล้วมันก็
ที่แบบต้องเอาออกนะ โอเคเดี๋ยวเราเก็บของให้เขาไว้นะครับอันนี้คือเป็น
ขู่ให้เรานะครับ
มิติของกระจกนั่นเองนะครับนี่กระจกใสปกติเลยนะฮะโอเค
มาที่ศาลเลยนะครับซึ่งพอมาปุ๊บก็ ทางศาลนี่ก็ไม่มีหมายเรานะครับ
เราเข้าไปกันครับ
ก็
ซึ่งมันก็จะแบบเป็นกระจกใช่ไหมแล้วเราก็จะเห็นเลยฮะว่าแบบ
จริงๆแล้วอาจจะ
โอ้
ฟ้องแล้วก็ได้เราก็ไม่รู้นะครับแต่เขาเนี่ยพยายามที่จะ
TNT มันมีแล้วก็แบบจริงๆนะฮะแบบว่า ถ้าเราเผลอไปเจอ
เหมือนกับชี้นำให้เรานะครับมาที่ศาลให้เร็วนะครับ
อันตรายมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองจุด
นะครับ
นี้แล้วกันโอเค
ก็เรื่องบัตรเครดิต
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ก็เป็นหนี้ไม่เยอะนะครับประมาณ
เอาเลยฮะจังหวะนี้
หลักแสนนะครับ
โอ้ย ไหลไปหมดอ่ะ
ก็แต่ว่านะครับ กับช่วงนี้นะครับ
เอาแล้วเว้ย
อะไรอะไรก็นะครับ
อันตรายหรือเปล่า
ถ้า
อันตรายหรือเปล่า
ทำให้เรานะครับ ยืนได้ก่อนนะครับ
โอ้ยไม่
หนี้มันก็คงจะหายไปนะครับนะครับ เราก็ต้องมาประนอมหนี้กันก่อนนะครับ
ที่เราบินได้นะครับจังหวะนี้
เราก็ต้องมา
โอเคขึ้นมาก่อน
ปรึกษากันดูก่อนนะครับว่าเราจะไหวยังไงแค่ไหนนะครับ
ไม่ระเบิดไหนอะ ไม่ยังไม่หยุดด้วยนะเนี่ยใช่ไหม
นะครับ แล้วก็เมื่อกี้นะครับ เข้ามาศาลนะครับก็
ตอนเราบินมาครับมันก็ไม่ถึงนะเดี๋ยวเรา
มีหลายขั้นตอนนะครับ
ทำนี้ก่อนโอเคเนี่ยประตูมิติด้วยนะครับ
เขาไม่ให้เข้าไปหลายคนนะครับเขาให้เฉพาะคนที่เป็นหนี้นะครับส่วนผมเนี่ย
ซึ่งเสียงมันจะดังเดี๋ยวผมจะต้องเบาไปนิดนึง โอ้
จริงๆหนี้ผมเป็นคนก่อนะครับ
นี่คือแบบ
แต่ว่าชื่อเป็นของแฟน <laughs> ก็เลยต้องให้แฟนขึ้นไปไกล่เกลี่ยนะครับนะฮะ
ระวังตกกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะแบบว่าตก จะตาย ไปฮะ
แล้วก็
ใช่เรา
พาลูกมาด้วย
แต่ว่ามันจะมี
น่าสงสารมากนะครับ
แต่
วันนี้น่าสงสารมาก
เราเลยครับ
นะครับ แล้วก็นานแล้วนะครับที่ไม่ได้ออกคลิปนะครับแต่วันนี้จะมา
คือแบบ แทบหาทางออกไม่เจอนะฮะ แค่ต่อไปเป็น
เล่าถึงประสบการณ์
มิติแห่ง glowstone นั่นเองนะ
มีเสียงเล่าถึงประสบการณ์นะครับที่
ปึ๊บ
โดนขู่เอ้ย
เปิดเลย
พูด
ซึ่งก็จะเป็นมิติที่แบบว่าสว่างมากๆนะฮะมาแล้ว
ว่ายังไงพูดว่า ทางแบงค์เนี่ยเขาจะมี
สว่างจัดๆเดี๋ยวผมจะลองใส่
เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่าเทคนิคนะครับ
shader ดู
ในการที่จะตามลูกหนี้นะครับเพื่อจะให้ไปหาทนายหรือให้ไปไกล่เกลี่ยเรื่องหนี้นะครับว่าจะเอายังไงนะครับ
อุ้ย แสบตาจัดๆเฮ้ยเดี๋ยว เริ่มมาก็มีระเบิดแล้วอะไรวะเนี่ย
เป็นหนี้เราก็ต้องจ่ายนะครับแต่ว่า
อะไรก็เข้าโลกมาก็ระเบิดแล้ว
นะครับ ในสภาวะเช่นนี้นะครับ
อุ้ยกระตุกมาก
ผมเชื่อว่าหลายคนก็
ยังวะ อุ้ยกระตุก
น่าจะเกิดการวิตกกังวลนะครับ เกี่ยวกับหนี้สินนะครับเพราะว่า
ข้างล่างนี่มัน ระเบิดเหรอ คือมันมีลาวานะครับซึ่งมันก็น่าจะทำให้เกิดการระเบิดนะ
เราเป็นหนี้นะครับแต่เราไม่ได้ฆ่าใครนะ <laughs> เราไม่ได้ฆ่าใคร เราก็แค่เป็นหนี้นะครับ
ไม่ไหวแล้ว
แล้วก็
ไม่ไหวแล้วต้องออกไป
บางอย่างนะครับ
เดี๋ยวผมพยายามหนีกลับตัวมิตินะฮะอุ้ยกระตุกมากคุณผู้ชม
ถ้าเรานะครับรู้ว่า
มองออกค้างเลยอ่ะแบบเมื่อกี้แบบพี่เบสเลยไม่
เราไม่ไหวนะครับ
โอ้ย
ถ้าเกิดว่าเราชำระแล้วเราไม่ไหวครอบครัวเราไม่ไหวคนอื่นจะ
ไม่อยากมาดูมิติ แมกมาบล็อกดีกว่าครับ
ไม่ไหวอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็
เข้ามาแล้วก็ร้อนเลยนะฮะแต่เราต้องกดชิปไปครับไม่งั้นเราจะ
หยุดชำระไปก่อนได้นะครับหยุดชำระไปก่อนนะครับ แล้วมันจะมีพวก พวก ทางเจ้าหน้าที่ของแบงก์เนี่ยครับจะโทรมาติดต่อตลอดเวลานะครับ ตลอดนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยแฟนผมจะไม่กล้ารับสายนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ผมฟังจากหลายๆคลิปนะครับ จากคนที่เคยมีประสบการณ์นะครับเขาก็บอกว่าแนะนำนะครับว่าให้รับสายนะครับ แล้วก็ อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ทางแบงก์เนี่ยมักจะใช้บ่อยก็คือ เขา มักจะอ้างว่าเขาส่งเอกสารไปที่เราไม่อยู่ฮะเราไม่อยู่ จริงๆแล้วเวลาเอกสารของแบงก์เนี่ย ที่เราลงอะไรไว้เนี่ย มันจะส่งมาทุกที่นะครับนะครับ แต่ครั้งนี้เขาบอกว่าเขาจะส่งไปที่บ้านเก่าของผมนะครับ ซึ่งผมไม่อยู่นะครับผมอยู่บ้านใหม่นะครับ มันก็เลยแบบ คลาดเคลื่อนกันนะครับ เมื่อกี้ก็เลยแบบ ตกใจนะครับได้รีบมาที่ศาลนะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่าศาลตัดสินไปแล้วบ้างอะไรนะครับ ตัดสินไปแล้วบ้างนะครับ ก็ถ้าตัดสินแล้วเนี่ยก็ไปรอ บังคับคดี ที่2นะครับ ก็อาจจะเกี่ยวกับการต้อง ใช้หนี้หรือว่าใช้หนี้เป็นก้อนอะไรประมาณนั้นนะครับนะครับ ที่ผมฟังมันพูดมานะครับวันนี้ก็มาเล่าประสบการณ์นะครับ ที่มาที่ศาลที่ผมอยู่หน้าศาลเลยเนี่ยศาล แต่ไม่บอก นะครับว่าศาลจังหวัดอะไรนะครับ <laughs> คนที่รู้จักผมก็รู้นะครับผมมาศาลอะไร นะฮะ แต่เป็นศาลแขวงนะครับ เป็นคดีแพ่งนะครับ เป็นคดีแพ่งนะครับ เป็น เมื่อกี้ไปดูหมายนัดนะครับ มีแบบเต็มเลยนะครับ ประมาณเกือบ200 คนได้ <laughs> นะครับ แต่ไม่มีชื่อนะครับของแฟนนะครับ แสดงว่าหมายเรียกหรือว่า หมายนัดของศาลนี่ยังไม่มีนะครับ แต่ว่าเรามาก่อนนะครับ แล้วก็ได้ปรึกษาเขาก็เลยให้ขึ้นไปไกล่เกลี่ยเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมี ผลลัพธ์ยังไงนะครับ หรือว่าเขาไกล่เกลี่ยกันยังไง เดี๋ยวผมค่อยมาเล่าให้ฟังในโอกาสหน้านะครับ ก็คลิปนี้ก็ ฝากไปแค่นี้นะครับ หน้าบ๊ายบาย